มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รวยพลิกชีวิต หนุ่มนครศรีดวงเฮงถูกรางวัลที่ 1 รับ 18 ล้านค่ะ รวยพลิกชีวิตนะคะ หนุ่มนครศรีดวงเฮง ถูกรางวัลที่ 1 หมายเลข 051 095 รับไป 18 ล้านบาทนำลอตเตอรี่ลงบันทึกประจำวันที่สน.แสมดำค่ะ วันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลื่อนออกรางวัล งวดวันที่ 1 เมษายน 2563 ไปเป็นวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 เนื่องจากป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้บรรดาเซียนหวยต่างเฝ้ารอติดตามการออกรางวัลในงวดนี้ค่ะ โดยผลการออกรางวัลงวดนี้นะคะ รางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 051 095 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 22 ซึ่งมีทั้งคนสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะคะ ล่าสุดนะคะที่สน.แสมดำนายชนแก้วทอง ชาวอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน กับร้อยตำรวจเอกเริงศักดิ์เพชรเขียวรองสวสอบสวนสน.แสมดำเพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ โดยนายสายชนซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกรางวัลที่ 1 ถึง 3 ใบ เตรียมรอไปขึ้นรางวัล 18 ล้านบาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ